เวียดนามนะมาโฟกัสเรื่องของชิปอย่างเต็มตัวแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยมีแผนนะเรื่องของการเชิญชวนนักลงทุนที่ต้องการนะจะเข้ามาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ Semiconductor นะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยพยายามจะปรับปรุงตัว Infrastructure โดยเฉพาะยิ่งคนของเขานะครับตั้งใจที่จะ train คนดู target ของเขาสิ ห้าหมื่น คน นะ ห้าหมื่น คน Chip Engineer แล้วก็ Designer by สองพันยี่สิบ เอ่อ สองพันสิบสาม นะครับก็อีกสักประมาณ หก ปี ตั้งเป้าไว้ หก ปีข้างหน้าเนี่ย เวียดนามจะมีบุคลากรทางด้าน Semiconductor เยอะนะฮะประมาณ ห้าหมื่น คนนะ Chip Engineer เนี่ยก็เรียกว่าตอบรับตลาดเต็มที่ใครอยากจะมาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ Semiconductor ก็คล้ายๆกับมาที่เวียดนามอะไรแบบเนี้ยนะฮะมาเลเซียก็เล่นธีมนี้นะฮะเวียดนามก็เล่นธีมนี้นะฮะจริงผมก็อยากให้ไทยเราเนี่ยเล่นธีมนี้ด้วยนะมันน่าจะ น่าจะมีประโยชน์ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ของโลกอะเราเกาะตลาดเข้าไปเพราะบางที Product เรามันก็จะเล่นแต่การเกษตรอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเล่นอย่างอื่นด้วยมันก็น่าจะดี